กินเยอะๆเมย์ ให้เมย์ น้องอยู่ด้วยนี่ แบ่งให้น้องกินด้วย กินแล้วก็อย่าดื้อเหลือเอ้ย ตื่นเช้ามาบริเวณนี้ครับ ตื่นเช้ามานี่แบบ นะครับ บริเวณรอบๆนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่เศษหญ้า มีแต่เศษขี้นะครับ โยนเต็มเกลื่อนกลาดเต็มหมดเลยครับ เออ วัยรุ่นนี่ อยู่กับพี่เมย์ก็อย่าดื้อ เหลือเอ้ย เหลือ หนูนี่ ไม่รู้จะสอนยังไง สอนก็ไม่จำ เนาะเมย์ กินเยอะๆเมย์เอ้ย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ